สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราออกมาจากเรื่องราวของรัสเซียยูเครนกันบ้างดีกว่านะครับผมเรามาพูดถึงวิกฤตพลังงานที่กำลังดำเนินอยู่ทั่วโลกเลยดีกว่านะครับผมช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาพลังงานก็แพงขึ้นเป็นอย่างมากถูกไหมแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะมีช่วงขึ้นลงบ้างอะแต่โดยรวมเนี่ยนะครับผมโลกเนี่ยอยู่ในแบบช่วงวิกฤตจริงๆนะครับและบางที่เองเนี่ยถึงจะมีเงินนะก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับผมไม่มีพลังงานจะขายและเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเองเนี่ยนะครับผมก็เกิดขึ้นกับประเทศใกล้บ้านเราอย่างเวียดนามด้วยนะครับเวียดนามเองเจอปัญหาอะไรนะครับผมเจอปัญหาราคาน้ำมันที่แพงขึ้นมากๆเลยแล้วก็แม้ว่าทางภาครัฐเนี่ยจะยังคงยืนยันนะครับว่าเวียดนามยังไม่ได้มีปัญหาด้านการขาดแคลนพลังงานแต่ผู้คนเนี่ยก็ดูจะกลัวมากๆแล้วผ่านผลที่มันออกมาผ่านภาคการบริโภคนะครับเรื่องราวเป็นยังไงเราลองมาเจาะไปทีละอย่างเลยดีกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมทางรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าของเวียดนามได้ออกมากล่าวแล้วว่าเวียดนามเนี่ยไม่ได้เผชิญกับปัญหาการขาดแคลนเชื้อเพลิงและเราเนี่ยจะต้องหาทางบรรเทาความหวาดกลัวให้กับประชาชนเพราะอะไรครับทำไมถึงต้องมีเหตุการณ์การประกาศแบบนี้ออกมาเพราะว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมในสองเมืองใหญ่ของเวียดนามนะครับอย่างทางเมืองโฮจิมินห์แล้วก็เมืองฮานอยเนี่ยนะครับได้มีการปิดปั๊มน้ำมันบางส่วนออกไปแล้วนะครับผมแล้วทำไมถึงต้องปิดกันล่ะครับเพราะไม่มีน้ำมันจะขายยังไงเลยครับผมซึ่งมันก็ดูขัดกับที่ทางภาครัฐเนี่ยออกมาบอกมากเลยนะครับแต่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยสื่อท้องถิ่นก็ต่างรายงานกันว่าได้เริ่มเห็นปั๊มน้ำมันหลายแห่งแล้วในสองเมืองใหญ่นี้นะครับเริ่มทำการปิดบริการลงแล้วก็บางที่เนี่ยยังไม่ถึงกับปิดนะแต่มีการจำกัดการซื้อให้ซื้อได้คนละนิดคนละหน่อยเท่านั้นเพื่อเป็นการแบ่งปันกันนั่นเองนะครับอย่างรายงานจากสำนักข่าวเวียดนามนิวเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าสถานีให้บริการเชื้อเพลิงบางแห่งในนครโฮจิมินห์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของธุรกิจเวียดนามเนี่ยนะครับผมได้ปิดบริการลงบางที่ก็หยุดขายน้ำมันเบนซินนะครับผมแต่ยังพอมีน้ำมันดีเซลขายอยู่บ้างอันนี้ก็เป็นหนึ่งในรายงานที่ผุดขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีจากทางวิทยุอีกเหมือนกันนะครับผมจากทางวิทยุเสียงเวียดนามแห่งชาติเนี่ยก็ได้มีการรายงานเหมือนกันว่าในกรุงฮานอยเองก็ได้มีการปิดบริการอยู่หลายแห่งแล้วเหมือนกันครับและเหมือนพอข่าวนี้ออกไปเนี่ยผู้คนก็แห่กันมารีบเติมน้ำมันเลยถูกไหมเดี๋ยวจะไม่มีน้ำมันให้เติมเนี่ยก็ทำให้มีภาพที่เป็นคนเนี่ยต่อแถวเติมน้ำมันกันยาวมากๆตอกย้ำวิกฤตเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมไม่ว่าจะทั้งในกรุงฮานอยหรือกรุงโฮจิมินห์เองก็ตามอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำไมจู่ๆน้ำมันเนี่ยถึงไม่พอกันได้นะครับอาจจะมีปัญหาอะไรภายในหรือเปล่าหรือมันจะมีปัญหาอะไรนอกจากนั้นแล้วก็จำนวนของปั๊มที่ปิดเนี่ยก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนอกจากทางฝั่งของฮานอยแล้วก็ทางฝั่งของโฮจิมินห์นะครับผมทางเมืองไฮฟองเองเนี่ยตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาแล้วก็มีการจำกัดการขายน้ำมันเบนซินเหมือนกันนะครับก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยนี่มันเป็นปัญหาจริงๆหรือเปล่านะไม่ใช่แบบสิ่งที่รัฐพูดบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นปัญหาเราไม่ได้ขาดแคลนพลังงานนะแต่ภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยเขาขาดแคลนกันขนาดนี้แล้วอย่างเมืองไฮฟองเองเนี่ยก็จำกัดนะครับผมให้ซื้อได้แค่หนึ่งคนเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนดองหรือก็ประมาณคนละหกร้อยบาทเนี่ยนะครับตีเป็นจำนวนลิตรเนี่ยก็คือรถหนึ่งคันเติมได้สิบเจ็ดลิตรเท่านั้นเองนะครับ ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีรายงานอีกว่าแม้ว่าทางเวียดนามเนี่ยจะนำเข้าน้ำมันกลั่นเนี่ยนะครับผมเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะถ้าเทียบกันในช่วงสิบเดือนแรกเนี่ยสูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถึงแม้ว่าจะนำน้ำมันขึ้นมากกว่าเดิมถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะแต่อะเอาน้ำมันมากขึ้นมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่พอเทียบค่าใช้จ่ายดูแล้วเนี่ยนะครับผมค่าใช้จ่ายเนี่ยแพงขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยนะครับผมก็ประมาณ สองแสน กว่าล้านบาทแล้วพอตัวเลขมันออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหน้ำมันแทบจะแพงขึ้นสองเท่าเลยถูกไหมเอาเพิ่มมาจากปีที่แล้วเนี่ยจำนวนปริมาณนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ราคามูลค่าเนี่ยแพงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคิดดูดิเออมันก็เข้าใจแหละว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหาได้นะครับผมด้วยราคาที่มันแพงขนาดนี้วิกฤตพลังงานเนี่ยกำลังรออยู่ทั่วโลกจริงๆเลยนะครับผมทุกคนก็ระวังตัวนะครับช่วงนี้เนี่ยประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับผมและนี่ก็เป็นการรายงานข่าวในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับเรามาดูที่อื่นนอกจากสงครามกันบ้างดีกว่าเนาะก็เป็นวิกฤตเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะหาเรื่องราวน่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันอีกแน่นอนวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ